กับสบายดีพอพี่น้องสวัสดีเอฟซีเบอร์สปูสุสขอนเด้อพี่น้องภูพ,พ่อเข้าวตายแล้วพี่น้องเลยบรรยากาศยำเที่ยงเนาะพาทำเมร์มาตลาดพี่น้องเลยฮึพาทำเมร์ไปกินยำกก่อนพี่น้องเลยพาทำเมร์มาเลาะตลาดพี่น้องเลยว่าซี่ สื้อเสื้อผ้าใหเพื่อนพี่น้องเลยตอนนี้กาลังเข้ามาเสืได้เจุ่งวางเสือเสื้กะโบได้ชิิได้อหาฟจ้าินแต้มรุ่นนี้เจ้าหนุ่มบได้แล้วมีรุ่นหนึ่งเจ้าหนุ่มได้ตเสื้อใหม่เสือเต้มใหม่ลง อาบ่สิแต้มมีเฮามีหลายมีหลายแต่เจ้าหนึ่งยังบ่ได้บ่บ่มีสใหญ่พี่น้องเอ้ยแม่เพิ่นก็ไปหาเลาะเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเลาะไปเรื่อยๆเนาะาเพิ่นบ่มีสใหญ่เาไปอีกเนาะ นกำลังเลาะไปอีกน้องเ้ยแม่เป็นหาเลาะเปก่อนเนาะไสิได้ย,ยังแนน้องเยไปดูชมกันเลยไล่ีน่าแไปเรย้ิบเสื้อนิ้วพาน้อนี่ มีหลายแบบหลายโหมดเนาะพี่น้องสั่าเป็นตัดหายนารทะเลาะไปเรื่อยๆพี่น้องเลยเบิ่องลำกันพี่น้องว่าทำแบบไม่ได้อย่างเนงาะหารขายเสื้อผ้ามันก็มีแต่ตัวน้อย ตอนนี้กำลังเบิ่งเสือพี่น้งงองเลยอันนี้ก็เลาะเบิ่งก่อนเนาะมันโบลมพี่น้องเอ้ยนี่ก็จะเป็นหานขายเสือผ้าพี่น้องเลยตลาดบ้านเก่งกอ,อกเมืองจำพรไปสวนนักเพจเนี่ยพี่น้องเกาะเมฆก็เลาะหาพี่น้องเสือผ้าชีวิตสด้ ตัวไายแน่เนบเนีมันหาสาใหญ่มันยากเนาะโตงามแต่ว่ามันก็มีแต่สซยน่อยมันบ่มีสาใหญ่เถาแม็มันหมักใส่เสือแบบสิพีเนาะว่ามันใส่สบายเนาะโลมนะอืม จะเอาตัวใดเลือกเอาเลือเอาตะลาหลาชดน <c oughs> ้อยอไชดไจใจอนีลังเลือกเอาเออมีคนบึงไล่อยู่นี่ไล่น้โดยไนตัวหนึ่งสิบแปดพันกีบ<ม>เนาะ<ม>อะไรเป็นเงินบาทกสิประมาณจากัจกบาทวะ ประมาณหาชิบหาชิบได้ปะประมาณนี้ประมาณหาสิบบาทเนาะไปชิเลือกเอาจากโตเนาะต่ได้กับแทกเบื้องก่อนอพอแบบเป็นหนุ่มยามห่อนพี่น้องเลยต้องเอาแบบเสื้อที่ว่านุ่งสบายๆนะเนาะทำแม่เป็นกระมักหนุ่งแบบสี่ เสือผ้าก็มีหลากหลายที่เราเลยมาทั้งนี้เป็นหานขายวัสดุเป็นมองเป็นยังพี่้องตอนนี้ก็มาเลือกเกือบจะเอาแบบสั้นบะเล่ามึงด้วเล่ามองแล้ว ร้องเรียบร้อยเลยลองไปบ่นันเรอยลองพี่น้องเรอยๆ้องวาสีเอ็กับสี่สามสี่สอง้องบ่งก่อนอืมเสืพอดีเนาะตอนนี้ก็หลาะไปอีกเนาะสื้ามาพี่น้องเลย อันนี้ก็หาเหล่าบึงตลาดสดพี่น้องเลยเหล่าโซนขายของกินเนาะขายของกินขายผักขายอย่างพี่น้องเลยมีหล่ะขายอย่าง เสื้อหมวกเพชรเนาะเสื้อหมวกเพชรดิบพี่น้องเมื่อเห็ดแจ่วเห็ดหยังเนาะหานเอื้อยเพิ่นก็นมีมักนัดมักเนมีหลายหลายอย่างพี่น้องเอ้ยฟักทองหมักฟ้าเนาะเป็นปีเป็นหน่อไม้มีหลายสิ่งหลายอย่างพี่นอ้องเอ้เเนนอมมยโจนอย่างจ,นนจะเป็นเพชรเป็นหยังพี่นอ้องเอ้ย เป็นอาหารทะเลพี่เนาะปลาเป็นหอยพี่เนาะอันนี้กับปลาอันนี้เอออันนี้ปลายังปลาเพียนะมีพิเศนของอาหานขายปลาขายอย่างพี่น้อง ทางนี้ก็จะมีปลามีในข้าว่ปซื้อเลยแถมในข้อมผนว่าแต่แม่จะซื้อปลาตอนนเนาะพี่น้องเลยปูปลากระลาหลา,ลายพี่น้องเป็นหอยเป็นปลาเป็นเผ็ดเนาะ ปลาบูปลาห่อปลาอย่างพี่น้องเนาะมีหลากหลายเนาะอู้ห็ดใหญ่คากลัลีอันนี้ยื่นเลยห็ดตับเต่าหรือเห็ดเผือกคาบเนาะนอืมปลาสดูสโดใหญ่เนาะหลากหลายด้วยเป็นอาหารการกินมีเบืดทุกตุอย่างเนาะ กินแหงกิ้นอย่งพี่น้องเลยตอนนี้ก็ได้ของอยู่ของกินน้ำแน่แล้วพี่น้องเลยอาสีเลาะไปเบิ่งอีกเนาะพี่น้องอ่ะสีได้อยังแน่พี่น้องทำแม่เหมืนกระสือเกือบแน่แล้วก็เป็นเสือพี่น้องกได้หนูเลาะไปต่อพี่น้อง เลาะไปเรื่อยๆพี่น้องเลยตอนนี้ก็ได้หลายอย่างเติบได้ขายประเภทเคือกสำอางเนาะตรงนี้างนี้ก็สิเป็นประเภท ออโอ้อันนี้จะเป็นหอยคางพี่น้งนองหอยคางปิ่งปลาเนาะปลานิลพี่น้องเลยท่าน่าจะเป็นโซนขายปลาที่ว่าเขาเลาะมากก่อนนะพี่น้งองอันนี้ขายผักขายหมักใหม่เนาะ ซาลาเปาขนมเนาะตุเรียนเนาะว้ยใหม่เป็นมะงอลองกองเนาะลงขุดหลายสิ่งหลายอย่างเนอะเว้ยจนผู้นี้สิสือ เขือแต่เขืาแตทแม่กะโอ้ทัเแม่พันังโอ้ทัแม่พันยามาอันนี้พี่น้องชิมมึงด้วย่มันเป็นอะไรรสชาติเป็นอะไรชิมมึงด้วยอือถั่วแม่ไม่เคยกินเป็นอะไรแซ่บป้ออืบเจ็บก้า มีกัรกำลังขายฮะพี่นอ้องมันจะเติมให้พร้อมพี่นอ้องเป็นศพเป็นศพเนาะหลายสิ่งหลายอยา่างพี่นอ้องเป็นของกินอาหารเนาะบ้านนี้ก็จะได้พากันออกเมื่อกันแหละพี่นอ้องเอ้ มันหลาะโซนนี่พี่น้องกระตุกอันนี้ได้ไหมกระตุกก็ไปใส่เกลือแป้งนวลใส่เกลือแป้งนวลเพล็ดนี่กระตุกอืมตอนนี้ก็ซื้อเอากระปุกอันนี้ไปใส่พี่น้องเ้ยตอนนี้กําลังเลือกเอาแนวตองปลาะเนาะพี่น้องแต่กาอานาเนาะตอนนี้กาลังเสียออกเนาะเนาะหล่อตักกันหลออไปโอ้โมโกม่วงม่วงไอ้เปิด ใหญ่ครับอลีบ้านนี้ก็มาหอดเทือนเลยเนาะพี่น้องเซธทาแม่ได้ยังไงโอ้ตัวได้หลายสิ่งหลายแนวพี่น้องเอ้ยซื้อก็ได้เกือบก็ได้ปะตายซื้อหายได้หลายอย่างพี่น้องแอนกระฟุกชัยกระิกแป้งนัวก็ได้อีกมาเพชรมาอันนี้ทำแม่พะยาพี่น้อง บ่เท่าแม่บ้บคเคย,ย,ย,ยกินเล้ยๆบ่าวตายซื้อให้อยากกินว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะเอาลหรพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้ก็สมมาพาครัวเนาะบ่าวตายเชลากอจบคลิปนี้ไว้เนนวพื่อขอนี้เด้อาะไรฝากอะไรกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวตายเด้อพี่น้องพบพ่อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยบ่าวตายเชลากาเข้ามาสบ,บายดีเนาะ <laughs>